ลองเจ้าสว่าน tigron ตัวนี้ ลองขันสกรูลองดูแรงดีไหมแต่ test ไปรอบก่อนแรงอยู่นะเดี๋ยวมาดูรอบนี้ เสร็จ สำหรับสว่าน tigron ตัวนี้นะครับจะมีสามระดับนะสว่านที่เป็นสว่านแล้วก็สว่านกระแทกนะครับมีสามระดับคือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งที่ตรงนี้นะนี่ เบอร์หนึ่ง สี่สิบห้านิวตันเมตรเบอร์ที่สองกดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันเมตรความแรงนะเบอร์ที่สาม หนึ่งร้อยหกสิบนิวตันเมตรโครงสร้างเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านให้ความแรงที่มากกว่ามอเตอร์ปกติแล้วก็ประหยัดพลังงานเป็นมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำอายุการใช้งานยืนยาวเป็นงานแบบคืองานขึ้นรูปแบบดูสวยเลยใช้งานดีจริงตรงนี้เป็นค้อนนะ ทำเป็นค้อนตอกตะปูได้นิดๆหน่อยๆอ่ะ อ่ะตามนี้เลยทุกคนเผื่อใครสนใจเนาะเจ้าสว่าน tigron ตัวนี้ขอบคุณครับ